นนะครับอยู่แบบที่ไม่สัมพันธ์คงไม่ใช่อันหนึ่งที่ผมอยากจะชี้เห็นว่าเรา คนปัจจุบันเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในอำนาจส่วนกลางที่มักจะมองกัน แบบเขาเรียกว่าตีกินนะฮะอาจจะใช้คำแบบไม่สุภาพ คือตีกินคือหมายว่า
ตรงประเด็น
อย่างศิลปะราชสำนักหรือศิลปะส่วนกลางเนี่ยนะผมคิดว่ามันมาจากพื้นฐานนะ ช่างที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญก็ถูกซื้อนะครับจากเจ้านายต่างๆแล้วก็ลบ ประวัติศาสตร์ตรงนั้นออกไปเสียนะครับ ตัวหนังสือลาวตัวหนังสืออีสานเนี่ยถูกเผาทำลาย แล้วก็มาใช้หนังสือส่วนกลางอันนี้เป็นตัวอย่างที่ น่า จะเรียกว่าน่าอะไรนะ น่าอดสู <laughs> จะใช้คำที่มันแรงกว่านี้ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นมูลมังมรดกมันเป็นภูมิปัญญาของคนที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ แล้ว ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายัง รักษาไว้เนี่ยนะครับเราจะมีมรดกตกทอดให้สามารถเอาไป ทำกินได้อีกยาวนานเลยนะฮะ แต่ปัจจุบัน เมืองไทยนี่ก็ต้องบอกว่ารุ่มรวยนะครับด้วยศิลปวัฒนธรรมถ้าเปรียบเทียบกับสิงคโปร์หรือแม้กระทั่งเกาหลีที่ขายอาหารผ่านทีวีผ่านสื่อทั้งนั้นที่เขาไม่มี อะไรที่มัน พิสดารลุ่มลึกมากกว่าเราเลยนะครับตรงนี้ผมว่า เราจงภูมิใจนะครับสิ่งที่เราไม่ภูมิใจเพราะว่าเราไม่มีความรู้เท่านั้นเอง พอเรามีความรู้เราก็จะไม่รู้ว่าเรามีนะครับมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะ ไปฟื้นหรือประยุกต์หรือแม้กระทั่งต่อยอดได้นะครับ คือความหลากหลายนั้นมีอยู่จริงนะครับ ความหลากหลายนั้นมันถูกจัดการมาเป็น unity นะครับมาเป็นศิลปะแบบเชียง บ้านเชียงแบบศรีโคตรบูรณ์แบบ ล้านช้างนะครับแบบศรีวิชัยแบบสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน คือถ้าเรา รู้ว่าเรามี สิ่งเหล่านี้ประวัติศาสตร์เราถูกสร้างมาอย่างนี้นะครับมีการผสมผสาน จากกลุ่มชาติพันธุ์จากศิลปะหลากหลาย นะครับ เราก็สามารถที่จะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้อย่างภาคภูมินะครับผมก็อยากทิ้งท้ายตรงนี้ว่า อย่างที่ท่านอาจารย์ปรีชาท่านพูดถึงข้างหลังภาพเนี่ยสำคัญนะฮะ การที่จะเดินต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่รู้กำพืชตัวเอง เราไม่ตระหนักเราไม่กตัญญูรู้คุณนะฮะ มันก็ คงจะไปลำบาก ทั้งที่เรามีเยอะแยะมากมายมากกว่าประเทศที่อยู่ รอบๆบ้านเราด้วยซ้ำนะ เวียดนามมีไม่เท่าเราแต่หุ่นน้ำเขาชูกันจัง นะครับ สิงคโปร์ไม่มีซื้อศิลปะจาก เนี่ยรอบๆเนี่ยฮะบ้านเราก็ถูกซื้อไปเยอะ แล้วก็ห้ามขายที่อื่นด้วย เขาก็มีมาตรการเราไม่มีมาตรการเลยนะไม่มีมาตรการไม่มีวิธีการ ไม่ป้องกัน คือตรงนี้ทำให้ เราต้องมองไปถึง นโยบาย บ้านเราต้องบอกว่าไม่มีนโยบายชาติโดยเฉพาะนโยบายชาติด้านศิลปวัฒนธรรมไม่เข้มแข็งเพราะว่ามันเป็นนโยบายที่มาแล้วก็ไปภายในเวลาไม่ถึง4 ปีตามยุคของรัฐบาล ก็ตรงนี้ เราก็คุยกันแบบ คน ระดับล่างนะ <laughs> ซึ่งเดิมทีเนี่ยมันไม่มีปากเสียงนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าภาคประชาสังคมเนี่ยเริ่มที่จะมีสิ่งเหล่านี้เหมือนที่ท่านอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ได้พูด ว่าท่านได้ทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลท่านใช้ทุนที่ท่านมีอยู่นะครับท่านศาสตราจารย์ปรีชาก็พูดถึง ศิลปะที่เรามีอยู่แล้วก็ถูกมาจัดระบบนะครับโดยราชสำนักแล้วก็ มีการเรียนการสอนออกไป ผมคิดว่าถ้าขยายออกไปให้มากกว่านี้มันก็น่าจะเจริญนะครับเพราะเรามีมากจริงๆนะครับต้องบอกว่าเรามีมากจริงๆนะครับก็ ขอ คงปิดท้ายเลยใช่ไหมครับอาจารย์ในส่วนนี้ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับคิด ว่าการอนุรักษ์นะครับการฟื้นฟูประยุกต์ต่อยอดเนี่ยก็คงต้องมาตระหนักถึงสิ่งที่เรามีนั่นแหละไม่ต้องไปเอาสิ่งที่อยู่ไกลตัวนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ทรงวิทย์ครับเรียนเชิญอาจารย์ณรงค์ศักดิ์เลยครับ
จริงผมขออนุญาตสรุปสั้นๆนะฮะจริงๆก็ ถ้าฟังตั้งแต่ช่วงต้นมาจนถึงนาทีนี้เนี่ยผมว่าบทสรุปอยู่ในเนื้อหาที่ได้พูดได้คุยกันไปแล้วนะครับ ได้เทปไว้ไหมครับ ได้เทปไว้หมดเลยใช่ไหมอาจารย์อันนี้ผมยืนยันว่าจะเป็นเทปที่ดีมากๆอีกเทปหนึ่งของแวดวงศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยเรานะครับลองถ้าเป็นโอกาสจะรบกวนเอาขึ้น YouTube ให้คนได้โหลดได้อ่านได้นั่งได้ดูกันเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแม้เวลามันจะ ยาวหน่อยก็ลองตัดยังไงบางส่วนให้มันดูกระชับลงนะผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งผมก็คงสรุปง่ายๆก็คือถ้าเราจะแสวงหาความเป็นไทยจะไทยแท้จะไทยเท่ก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจความเป็นไทยผ่านสองเรื่องซึ่งบังเอิญเป็นผมว่าเป็นมันบังเอิญเป็นแก่นนะฮะก็เลยต้องอย่างที่ท่านศาสตราจารย์ท่านอาจารย์ปรีชาพูดถึงเมื่อกี้แหละครับ ท่านใช้คำว่าหนึ่งรูปสองนามใช่ไหมฮะผมก็ใช้ว่ารูปที่ปรากฏ กับเป็นที่ไม่ปรากฏก็เป็นนามธรรมก็เป็นสองอันเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับก็ เน้นที่ส่วนที่สองนะสองนามที่พูดถึงเนี่ยนะก็คือเรื่องคำว่า content กับ concept กับ content อันนี้สำคัญมากนะฮะไม่งั้นเราจะไปเน้นแต่รูปแบบมานั่งเถียงกันเนี่ยเพราะเรานั่งเถียงผ่านตัวรูปเฉยๆถูกไหมอาจารย์ฮะแท้ไทยไม่ไทยเนี่ยทะเลาะตรงนี้แต่ concept ต่างหากที่สำคัญถูกไหม content นะความเป็นไทยที่สำคัญอันนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาล่ะถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ถูกต้องแล้วเนี่ย เราจะทำให้เกิดกระแสที่เรียกว่า Thai Trend ได้ เนี่ย Thai Trend ไม่ยากครับถูกไหมฮะจะเป็น Korea เกาหลีเทรนด์จะ Japan pop culture Korean pop culture ไม่มีทางกินไทยเทรนด์ได้เด็ดขาดถ้าเราเข้าใจสองส่วนนี้ให้ชัด ถ้าตีประเด็นให้ถูกต้อง ก็จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องผมก็ยัง ยัง ชอบประโยคที่มาจากผลงานวิจัยของทาง ศิลปากรนะครับหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยต้องไปสืบค้นเองนะฮะว่าคำเนี้ยท่านไหนได้ทำวิจัยเรื่องนี้ไว้แล้วผมว่ามันชัดมากอาจารย์ก็คือคำว่า develop for today sustain for tomorrow คำนี้ชัดมากๆแล้วก็ผ่าน2 1รูป2นาม นะครับอันนี้ความเป็นไทยจะชัดเลยแล้วเป็นทุกคนก็จะคนไทยทั้งหมดทั้งแผ่นดินเนี่ยก็จะมี tools นะมีเครื่องมือในการมองหาความเป็นไทยแล้วนะครับอันนี้ก็ทุกคนจะแสวงหาความเป็นไทยได้หมดเลยและความเป็นไทยมันก็จะยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ณรงค์ศักดิ์นะครับเหมือนกับช่วยสรุปให้เลยนะฮะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ สุดท้ายของท่านอาจารย์ปรีชานี้จะพูดเรื่อง ฝีพระหัตถ์ใช่ไหมงานฝีพระหัตถ์นะครับเรียนเชิญครับ
ก็ก่อนอื่นก็จะอัญเชิญภาพฝีพระหัตถ์มาพูดถึงเนี่ยก็คงจะ ขออัญเชิญ คำนิยม หรือวิสัยทัศน์ หรือ appreciation ของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่องานศิลปวัฒนธรรมเป็นทุนในพระองค์ท่านมาเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่ผมยกมาเนี่ยก็ไปคัดมาจาก พระราชดำรัสในการเปิดงานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติหรือ ในวาระต่างๆเกี่ยวด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยท่านไปพระดำรัสไว้ในอดีตแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังผมคิดว่านี่คือเรื่องของการเข้าถึง คือคนเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยทำงานศิลปะหรือจะเป็นนักวิจัยเป็นนักสนับสนุนส่งเสริมศิลปะหรือเป็นนักสร้างสรรค์ศิลปะมันก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนะมัน มีคุณค่ามีโครงสร้างยังไงนะฮะอันนี้ก็ขออนุญาตเดี๋ยวขอย้ายฝ่ายไป ต้องระวังนิดเดี๋ยวผิดฝ่าย <laughs> เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนะฮะคงรบกวนเวลานิดหนึ่ง ความจริงก็ประเด็นนี้คงไม่ต้องพูดถึงพระองค์ท่านมากเราคง เข้าใจกันดีแล้วนะแต่ว่าพูดนิดหน่อยเพื่อจะให้เกิดความมั่นใจว่าพระองค์ท่านเนี่ย ค่อนข้างจะสนับสนุนและเชียร์ และ พระองค์ท่านเป็นทั้งนัก อนุรักษ์สืบสานวิจัยพัฒนาสร้างสรรค์และสนับสนุนเผยแพร่ ศิลปวัฒนธรรมตัวยงเลย ที่ผมพูดตอนท้ายว่าพระองค์ท่านทำครบ เรียกว่าทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม6พันธกิจคืออนุรักษ์สืบสานวิจัยพัฒนาสร้างสรรค์และสนับสนุนเผยแพร่ที่ผมพูดตรงนี้ทุกพันธกิจเราคงคิดได้ถึงพระราชภารกิจที่พระองค์ทรงงานเกี่ยวกับด้านศิลปวัฒนธรรมนะฮะถึงแม้ว่างานด้านการเมืองเรื่องประเทศชาติอื่นๆมีโครงการ 4-5 พันโครงการเกี่ยวเรื่องปากเรื่องท้องของแผ่นดินนี้พระองค์ก็ทรงด้วยด้านศิลปวัฒนธรรมก็ทรงด้วยนะฮะอันนี้ก็พูดว่าพระองค์ได้กล่าวไว้ในการ เปิดงานศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่15เมื่อวันที่3กรกฎาคม07นะฮะ ศิลปะไทยศิลปะของไทยรุ่งเรืองมาแต่โบราณกาลและสามารถแสดงลักษณะของชาติไทยอย่างแท้จริงเห็นไหมที่เราพูดเรื่องอัตลักษณ์ และลักษณะของไทยแท้จริงเนี่ยมันคือนามสองส่วนนะฮะ ไม่ใช่รูปแต่รูปมันเป็นส่วนประกอบ ก็เพราะบรรพบุรุษของเรามุ่งทำขึ้นเพื่อศิลปะเห็นไหมท่านเน้นเลยนะท่านมาพูดศิลปะเพื่อศิลปะเลยก็มุ่งทำขึ้นเพื่อศิลปะด้วยความบริสุทธิ์ใจ อย่างแท้จริงเน้นนะฮะ ทำขึ้นเพื่องานศิลปะเพื่อเป็นศิลปะนะเพื่อเป็นศิลปะด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงขอให้ศิลปินทั้งหลายพยายามรักษาความบริสุทธิ์ใจที่มีค่านี้ไว้ เพื่อยึดถือนะยึดถือเพื่อยึดถือไว้เป็น หัวใจ เป็นโครงสร้างในการสร้างสรรค์ศิลปะของท่านตลอดไป ใช่ไหม keyword ที่คัดมาตอนนี้สำคัญมากเลย มันการทำงานศิลปะมันต้องทำอะไรก็ตามมันต้องมีใจต้องมีเป็นหัวใจมีความจริงใจแล้วก็เมื่อมีความจริงใจแล้วก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยรักษาความบริสุทธิ์ใจความ คุณค่านี้ไว้ในหัวใจเพื่อจะให้ ในการสร้างสรรค์ศิลปะของเราเนี่ยได้มีคุณค่าได้ตลอดไป อีกครั้งหนึ่งเมื่อหลังจากนั้นเมื่อก่อนสิครับปี06 26 มกราคมท่านได้กล่าวไว้ว่าชาติที่เจริญแล้วย่อมพยายามรักษานะฮะรักษานะคืออนุรักษ์ส่งเสริม และเทิดทูนศิลปะของตน ศิลปะของไทยเราเป็นศิลปะที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์มาด้วยความปราณีตบรรจง นะท่านเน้นว่า งานศิลปะเนี่ยเน้นทำด้วยความปราณีตบรรจงคือ ในเรื่องของทางรูปแบบแต่รูปแบบที่นี่มันไปปราณีตบรรจงไปสะท้อนถึงตัวจิตใจด้วยปราณีตมันไม่ใช่ปราณีตแค่ฝีมือดี 4-5 วามันเป็นเรื่องของใจต้องละเอียด ใจต้องชัดเจนและได้รับการนิยมตลอดมาจนถึงบัดนี้ควรที่เราทุกคนจะพยายามจดจำฝังใจช่วยกันรักษามาตรฐานรักษามาตรฐานนะฮะ และหมายรักษามาตรฐานคือรักษาคุณค่านะครับและ ค้นคว้าคือการวิจัยและค้นคว้าเพื่อให้ศิลปะของเราก้าวหน้ากว้างขวางยิ่งขึ้นนี่เป็นพระราชดำรัสเมื่อปี06นะ ทันสมัยมากเลยแล้วสิ่งที่เราพูดท่านตรัสไว้เมื่อปี06 07เนี่ยเราก็จะมานั่งพูดมาควานหาความเป็นไทยอยู่นั่นนะเพราะเราไม่รู้ว่าศิลปะคืออะไร ศิลปะคืออะไรคือศิลปะคือความเข้าใจว่าเราเข้าใจหรือเปล่าถ้าเรารู้ค่าซะแล้วความเป็นไทยมันก็ซ้อนอยู่ในนามสองส่วนนั่นนะ เพราะเราไปดูแค่ศิลปะเพียงแค่เมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วนะอาจารย์นะว่าเราไปเน้นที่ทฤษฎีบางทฤษฎีเน้นที่รูปแบบบางรูปแบบเทคนิคบางเทคนิคก็ตีกันตาย เราก็บอกไอ้ไทยอันนี้ไม่ไทยอันนี้ไม่ลงรักปิดทองอันนี้ลงรักปิดทองไม่ถูกขนบประเพณีไม่เป็นไทย มันไม่ใช่เลยครับ มันอยู่ที่เจตนา อยู่ที่ความจริงใจนะฮะ ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับปริญญานี่ท่านพระราชทานให้กับผู้ได้รับปริญญาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะเมื่อปี 0910นะไม่ทราบท่านทั้งหลายที่ได้รับปริญญาทางศิลปะแล้ว จึงควรคำนึงถึงความเป็นศิลปินโอ้โหเน้นชัดเลยเราถามว่าแล้วเรียนศิลปะไปทำอะไรกิน เป็นศิลปินไปทำอะไรกินทำมาหากินข้าวสารไม่กรอกหม้อนะท่านบอกว่า เมื่อได้รับปริญญาทางศิลปะแล้วจึงควรคำนึงถึงความเป็นศิลปินซึ่งหมายถึงความสามารถตามธรรมชาติที่จะเห็นความงามและความคิดความงาม ความงามความคิดความหมายเมื่อกี้ที่อาจารย์วิทยากรท่านแรกได้พูดแล้วนะความงามความคิดความหมายเมื่อเกิดความคิดแล้วมาเกิด concept แล้วนะฮะเมื่อเกิดความคิดแล้วก็ต้อง อาศัยวิชาความรู้ทางรูปแบบคือทางเทคนิควิธีการเช่น วิชาช่างเป็นต้น จึงจะแสดงออกเป็นจิตรกรรมประติมากรรมหรือศิลปะในลักษณะอื่นๆได้ ท่านทั้งหลาย จะออกไปมีหน้าที่การงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะโดยตรงควรจะได้ตระหนักว่าต้องฝึกฝน ทั้งความเป็นศิลปินเห็นไหมความเป็นศิลปินคือสปิริตของความเป็น artist นะฮะประกอบด้วยอะไรบ้างท่านคงรู้กันแล้วทั้ง วิชาช่างของท่านคือในด้านรูปแบบเทคนิควิธีการพร้อมกันไป ท่านจะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์และสามารถรักษามาตรฐานศิลปะของชาติไว้สืบไปนี่ประเด็น confirm เลยว่าส่วนที่เป็นรูปกับนามที่เราคุยเนี่ยสำคัญมากและผมขยายนามเป็นสองส่วนเลย ทั้ง concept กับ content ใช่ไหมนี่ท่านพูดไว้ตั้งแต่ปี 06 07 งานของท่านนับได้ว่าเป็นงานสำคัญอย่างยิ่งส่วนหนึ่งเป็นการสร้างสรรค์ความเจริญของประเทศ เพราะงานด้านการศึกษาศิลปะ และวัฒนธรรมนั้นคืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาทางจิตใจซึ่งเป็น ทั้ง ต้นทุนและเป็นองค์ประกอบใช่ไหมเราพูดถึงการเป็นต้นทุนและเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ ของความเจริญของประเทศในด้านอื่นๆเพราะฉะนั้นการว่าเมื่อกี้เราคุยถึงว่า อาเซียนเราจะเปิดประเทศงั้นเราพูดถึงว่าอย่างอื่นแล้วก็เรียบร้อยแล้วเรื่องลงแรงงานงั้นต้นทุนทางวัฒนธรรมต้นทุนทางศิลปะไม่มีอยู่จริงความเป็นไทยก็มีอยู่จริงเพียงแต่ว่าเราเข้าใจผิดไปหรือเปล่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่าเราหลงทางหรือเปล่ามันทำให้เรามานั่งตั้งคำถามหาความเป็นไทยกัน ถ้าเราเข้าใจถูกเราคงไม่ต้องหาความเป็นไทยในเรื่องรูปหนึ่งส่วนและนามสองส่วนนี่พระเจ้าอยู่หัวท่านได้กล่าวไว้แล้วว่างานของท่านนับว่าเป็นงานสำคัญอย่างยิ่งส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ความเจริญของประเทศเพราะงานด้านการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมนั้นคืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจซึ่งเป็นทั้งต้นทุนเป็นทั้งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ทั้งของความเจริญ ในด้านอื่นๆของประเทศทั้งหมดและเป็นปัจจัยที่ช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทยไว้ได้สืบไป นะครับอันนี้ก็ขออัญเชิญมาความจริงมันน่าจะจบนะ มันคงไม่ต้องพูดถึงงานพระองค์ท่านทีนี้เอานิดหน่อยแล้วกันนะครับคืองานพระองค์ท่านเนี่ยผมจะพูดในบทบาทของพระองค์ท่านในด้านศิลปวัฒนธรรมในหลายด้านด้าน concept เนี่ย concept สำคัญคือพระองค์ท่านเป็นนัก วางทำนุบำรุงและสืบสานอย่างเช่น วัด ห ที่ผมลืมแล้ว ที่ใน หอพุทธรัตน์ขออภัยแล้วสมองแย่แล้วหอพุทธรัตน์ที่ในวัดพระแก้วนะฮะพระองค์ท่านใช้พระองค์ท่านบอกว่าความจริงท่านสะเทือนใจมากนี่ความเป็นมานะ ด้านบนเนี่ยเป็นภาพโบราณเป็นพวกนางฟ้าลอยกันฟ้องหมดเลยแต่ด้านล่างเป็นภาพเขียนที่ตอนนั้นท่านเสด็จประพาสยุโรป สมเด็จ พระย่าได้ครองแผ่นดินแล้วก็อาจารย์สิงห์ก็ได้ รับนโยบายออกแบบคือรับพระราชทานแนวคิดก็เลยทำเป็นภาพพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชกรณีต่างๆเขียนเข้าไปเขียนด้วยออกแบบโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรีและมีลูกศิษย์ลูกหาแต่ท่านบอกทำยังไงท่านดูแล้วท่านทอดภาพพระนอนทอดพระเนตรว่าไม่เข้ากัน ภาพข้างบนข้างล่างไม่เข้ากันก็เป็นไอเดียที่ต้องสกัดภาพนั้นออกแล้วก็ไปเอาไปเก็บในพิพิธภัณฑ์ไว้อย่างดีเพื่อรักษาคุณค่าทางองค์ความรู้ที่อาจารย์ศิลป์ได้ออกแบบและมีลูกศิษย์ลูกหาศิลปินดังๆในอดีตลูกศิษย์รุ่นแรกช่วยเขียนและเป็นที่มาพระองค์ท่านทรงงานชุดนี้อยากให้เขียนภาพข้างล่างให้มันเข้ากับข้างบน ให้เป็นภาพที่บูรณาการกันในยุคสมัยเดียวกันจึงเป็นไอเดียถึงเรื่องรูปแบบภาพข้างบนข้างล่างต้องเข้ายุคกันเพียงภาพอาจารย์ศิลป์ไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีแต่ว่ารูปแบบมันโดดมันเป็นร่วมสมัยเป็น modern มากๆท่านอยากเอาให้เป็นแบบไทยไทยที่ผสมผสานระหว่างร.6 ร.6กับร.7ก็มี perspective เข้ามาก็เป็นภาพชุดเนี่ยนะฮะภาพประวัติของหอพุทธรัตน์แล้วท่านพระราชทานไอเดียว่าทำยังไงที่จะ ให้ภาพนั้นมี keyword โดยมีหอพุทธรัตน์เป็น main concept ของทุกผนังแล้วก็เรื่องทุกเรื่องใน พระราชประวัติตั้งแต่ร.4 ร.5 ร.6 ร.7 ร.8 ร.9เนี่ยทั้งหมด11ผนังเนี่ยมันดำเนินเรื่องไปพร้อมกันแล้วก็วาง concept พวกวาง concept ไปเลยว่าต้องมีหอพุทธรัตน์เป็น main point อยู่ในภาพอยู่ตรงไหนก็ได้เป็นผู้กำกับนี่แสดงถึงพระวิสัยทัศน์ในเรื่องของการวาง concept idea แล้วก็สืบสานได้วัฒนธรรมและทำให้เข้ายุคเข้าสมัยถึงแม้ว่าพระองค์ท่านก็บอกว่าเจ็บปวดใจเหมือนกันที่ต้องสกัดภาพอาจารย์ศิลป์ออกไปไว้ที่อื่นแต่ว่าให้เก็บไว้ที่อันควรแต่ให้ภาพข้างบนข้างล่างเนี่ยมันบูรณาการกันนะฮะ นั้นพระองค์ท่านก็เป็นศิลปินนะฮะเราคงทราบส่งงานชุดแรกเนี่ยก็ทรงศึกษาแบบ academic นะฮะพระองค์บอกว่าต้องมีใจต้องมีความศรัทธาทรงพระเนตรพระราชนิพนธ์เพลงแล้วก็ทรงเขียนรูปบุคคลที่พระองค์รัก ผูกพันแล้วก็เขียนให้เหมือนก็มีครูบาอาจารย์ในสายศิลปากรเข้าไปถวายการสอนพระองค์ท่านในการเขียน figurative ก็เป็นงานยุคแรกกันฮะเป็นเรื่องของเขียนในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเป็นแบบ subjective แต่ผ่าน figurative บุคคลที่พระองค์รักและชุดต่อมาก็เป็นเรื่องของใช้ความรู้สึก เข้ามาแปลความหมายมาถอดรหัสเป็นเรื่องของภาพในเชิงสาระมากขึ้น สาระเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องสังคม ชีวิตวัฒนธรรมโดยพระภาพเนี่ยนะ สำคัญมากมันเกี่ยวกับเรื่องของสังคมการเมืองในยุคนั้นในบ้านเมืองเป็นเหตุการณ์ยังไงแต่พระองค์ก็ไม่เรียกว่าฉลาดพระองค์ก็คิดว่าทำเป็น expression เป็นความรู้สึกออกมาโดยเป็นแบบศิลปะในเชิงนามธรรม แต่ว่าสื่อความหมายถึงเรื่องความสะเทือนใจความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องสังคมการเมืองที่พระองค์บริหารประเทศนี้อยู่แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็สะท้อนเป็นเรื่องของงานศิลปะนะครับอันนี้โดยย่อๆแล้วกันฮะ ก็ประมาณนี้แล้วต่อไปก็อย่างเช่น เนี่ยรูปแบบก็เป็นงานชุดหอพุทธรัตน์นะฮะภาพฝีพระหัตถ์ที่เป็นภาพถ่ายพระองค์ sketch idea เป็น concept เป็นเรื่องหมดว่าวันนี้ถ่ายรูปอะไร รูปเนี่ยจะมี mood มี feeling เป็นยังไงบางรูปพระองค์ท่านบอกว่าถ่ายมาแล้วก็มานั่งวิเคราะห์เขียนเป็น concept ทีหลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดกันเมื่อครู่นี้คือรูปหนึ่งนามสองมีแน่แต่ว่ารูปเกิดก่อนหรือนามเกิดก่อนมันจะสับไปสับมาแล้วการทำงานศิลปะบางทีอาจจะรูปเกิดก่อนทำงานก่อนแล้วค่อยมาวิเคราะห์มาเป็น concept หรือเป็น content นะฮะแต่ content เนี่ยมันเกิดแน่นอนแต่เกิดด้วยจิตใต้สำนึกที่ไม่รู้ตัวทำไปแล้วแล้วค่อยมาวิเคราะห์กลับนะครับแต่ศิลปินบางคนก็อาจจะวาง concept วางรูปแบบวาง content ไว้ในใจแล้วก็ทำเป็นระบบแบบนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคืออยากชี้เห็นนี่เป็นชุดพระมหาชนกพระองค์ท่านก็ทรงงานอยู่นะฮะทรงงานแล้วมีแนวคิดต่างๆดูผ่านๆนะครับเพราะเวลามันน้อยเอาประมาณนี้แล้วกัน เพราะสิ่งที่พระองค์ได้ทรงงานทุกอย่างแล้วก็พระราชกระแสพระราชดำรัสต่างๆรวมถึงผลงานที่เราทราบกัน จากที่ทรงงานทุกอย่างที่ทรงมาเนี่ยก็เลยรับพระราชทาน ถวายเป็นองค์อัครมหาศิลปินนะครับเราก็คงไม่ปฏิเสธเพราะว่าผมได้เข้าร่วมถวายงานจะรู้ว่าพระองค์ท่านมีพระวิสัยทัศน์ด้านศิลปะทุกประเด็นเลยสิ่งที่ท่านพูดตรงนี้เวลาท่านถามศิลปินพวกเราไปถวายงานเนี่ยแล้ว ทำสเก็ตงานไอเดียอะไรบางอย่างไปเนี่ยเรา คือท่านจะตั้งคำถามเนี่ยเราก็อึ้งตอบไม่ได้อย่างเช่นคำถามเมื่อกี้ผมถามว่าแล้วศิลปะรัชกาลที่9ของท่านเป็นไงอาจารย์ตอบได้ไหมอาจารย์ตอบได้ไหม มันตอบลำบากนะฮะแต่มันเป็นคำถามที่เชิงให้เห็นว่า ท่านพูดแท้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราพูดกันมันต้องมาจากส่วนที่เป็นรูปกับนาม รูปที่เป็นความจริงใจและนามแต่ต้องมีความศรัทธาเป็นตัวตั้งแล้วก็รู้ว่าขาสองข้างยืนอยู่ที่ไหน ยืนบนแผ่นดินสยามเนี่ยเราจะเอาอะไรมาเป็นนาม และเอาอะไรมาใช้เป็นรูปถ้าไม่พูดว่าจะใช้ศิลปะด้วยมีเดียอะไรก็ได้ถ้าไม่ว่าสีน้ำสีน้ำมันก็ไม่ว่า แต่ว่าขาสองข้างยืนอยู่แผ่นดินสยามเนี่ยอยู่ภาคกลางอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้แล้วเรารู้สึกกับอะไรรู้ใช้ความรู้สึกก่อนนะฮะรู้สึกศรัทธากับอะไรไอ้ความรู้สึกศรัทธาตรงนั้นนะเราจะตีความแปลความมาเป็นรูปแบบทางศิลปะ อย่างไรและเพื่ออะไร อย่างไรแล้วเพื่อท่านก็พูดอย่างเงี้ยพวกเราก็บอกโอ้โห คือท่านถามเองตอบเองหมดแล้วก็สุดท้ายพวกเราเลยต้องทำงานแล้วไม่กล้าถวายรายงานนะครับคือนี่เป็นผลงานแล้วกันครับผมก็พูดชุดอย่างชุดการ์ตูนมหาชนกเนี่ยถ้าคนไม่ทราบเบื้องลึกหมายว่าพระองค์ท่านเนี่ยอยากให้คนไทยเป็นพระมหาชนกและสิ่งที่หนังสือมหาชนกออกมาเนี่ย ก่อนเกิดวิกฤตฟองสบู่ต้มยำกุ้งฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งตั้งหลายปีพระองค์ท่านเตือนเลยว่าถ้าเรา ไม่รู้จักคือ ตัดไม้ทำลายป่าหรือกินปลาแบบไม่รู้จักรักษาวังปลาและบริโภคกันแบบเนี้ย เราก็จะเป็นประเทศที่ล่มสลายในไม่ช้าเนี่ยเหมือนกับว่าคนตั้งแต่นะ คนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าคือคนลากหญ้าแล้วกันนะยันอุปราชเต็มไปด้วยโมหะภูมิทำยังไงที่จะให้ทุกคนเหล่านั้น มีวิชา พ้นจากอวิชชาให้ได้พระองค์อยากให้ทุกคนเป็นพระมหาชนกท่านถึงแปลหนังสือ จากบท พระนิพนธ์จากบทอินเดียโบราณคือเทวนาคลีเรื่องมหาชนกเนี่ยแล้วก็ มาทำเป็นบทพระนิพนธ์แล้วมีภาพประกอบก็เป็นการบูรณาการที่อาจารย์ว่า คือเอาศิลปะทุกแขนงมาบูรณาการเพื่อจะเอาเรื่ององค์ความรู้หรือวรรณกรรมบทแปลมหาชนกเนี่ยใช้งานศิลปะภาพเขียนเนี่ยเป็นตัวสื่อให้คนเข้าใจเมื่อส่งออกสู่ท้องตลาดปรากฏว่าคนก็เช่าเหรียญเอาเหรียญบูชาห้อยคอหนังสือก็เก็บบนหิ้ง ไม่เคยเปิดอ่านเลยไม่รู้ในหลวงว่าไง ยกมือว่าขอจงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะแล้วก็แบบว่าถวายพระพรทรงพระเจริญ แล้วทุกคนก็คิดว่าพระมหาชนกก็คือในหลวงแต่จริงถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้พระองค์จะชี้เห็นว่าถ้าอยากให้คนไทยเราเนี่ยเป็นมหาชนกกันให้หมด ถ้ามิถิลาไม่สิ้นคนดีหมายเรื่องกรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี ทุกคนเป็นมหาชนกแล้วเมืองไทยจะเป็นอะไรใช่ไหมฮะ แค่นั้นคือโจทย์ keyword ในมหาชนกทุกคนก็ไม่อ่านแล้วไม่เข้าใจว่าพระอยู่หัวหมายความว่าอะไรแล้วในหนังสือนี้ก็มีเรียกบูรณาการอย่างที่อาจารย์ว่าเอาศาสตร์ทุกแขนงตั้งแต่ ภูมิศาสตร์วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์โหราศาสตร์ สังคมศาสตร์ทุกอย่างรวมไปถึงเศรษฐกิจการเมืองอยู่ในหนังสือนี้หมด มีเรื่องดวงมันมีการผูกดวง ทำไมถึงใส่ดวงเข้าไปเพราะท่านบอกว่าอย่าไปดูถูกการผูกดวง ว่าออกเวลานี้ตอนนี้จะเกิดเหตุเงี้ยเรื่องดวงชะตาต่างๆมันไม่ใช่เรื่องงมงายเป็นความจริงนะครับอันนี้เป็นหลายเรื่องที่มันแฝงอยู่ในหนังสือมหาชนกว่างๆถ้าใครซื้อเราไปเปิดอ่านนะฮะเราจะเห็นว่าอ่านแบบ appreciate นะ อ่านแบบเข้าถึงนะเราจะรู้ว่าหนังสือเล่มนี้กำลังบอกอะไรกับเรา มันไม่ใช่มีรูปที่สวยหรือเป็นหนังสือที่ในหลวงทำมาแล้วก็ต้องบูชาเอาไว้บนหิ้งอะไรเงี้ยจากเล่มนั้นนะฮะทุกคนบูชาไปหิ้งหมดในหลวงก็บอกกลุ้มใจมากเลยฉันทำออกไปแล้วคนไม่อ่านคนก็ซื้อหนังสือแล้วไปเก็บบูชาเอาเหรียญมาห้อยคอแล้วเหรียญออกมายังไม่ทันออกเลยมีการ ก๊อปปี้ขายเต็มท่าช้างหมดนะ ท่านก็ทำยังไงก็เลยเป็นที่มาก็ออกหนังสืออย่างเงี้ยเป็นการ์ตูนท่านก็บอกว่าหนังสือมหาชนกเนี่ยน่าจะให้ทำเวอร์ชันง่ายๆใน concept เดิมเนี่ยให้เด็กอ่านได้ไหมเมื่อเด็กเข้าใจแล้วเด็กอาจจะมาสอนผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นที่มาของเกิดเป็นเวอร์ชันการ์ตูนนี่เป็น concept ของพระองค์ท่าน ที่ใช้การ์ตูนเป็นสื่อและอีกประเด็นท่านบอกว่า